ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ซี เอ็ม พี ดี เตือนภัยอย่ารับสายเบอร์อันตราย ยอดนายตำรวจขวัญใจพลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ เป็นห่วงพี่น้องกลัวโดนมิจฉาชีพที่แฝงมาทางโทรศัพท์ มันกลับมาระบาดอีกแล้วเบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วยบวกหกเก้าเจ็ดบวกหกเก้าแปดหรือบวกหกหก หากมีเบอร์โทรลักษณะเช่นนี้โทรมาจำไว้เลย มิจฉาชีพแน่นอน อย่ารับสายเด็ดขาด สำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีมาตรการปราบปรามตัดช่องทางสื่อสารของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงทางออนไลน์อย่างเข้มข้นเดินหน้ายุทธการระเบิดสะพานโจรปราบปรามการลักลอบใช้ซิมบอกทำให้คนร้ายต้องกลับไปใช้วิธีเดิมๆส่งผลให้ในระยะนี้รับแจ้งมีเบอร์โทรมิจฉาชีพที่ขึ้นต้นด้วยบวกหกเก้าเจ็ดบวกหกเก้าแปดซึ่งเป็นเบอร์โทรจากต่างประเทศ พยายามโทรหาเหยื่อโดยเจ้าหน้าที่มีมาตรการให้การสกัดกั้นปราบปรามอย่างต่อเนื่อง ย้ำอีกครั้งอย่ารับสาย